สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่อง TRACTOR LOVER Channel นะครับ วันนี้ก็พามาทำหัวเขย่า น้ำมันนะฮะ อันนี้ก็ทำมาจากท่อนะฮะ วัสดุเราใช้ในบ้านนะฮะก็ทำลักษณะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ให้มีข้อรถตรงนี้ก็ได้นะฮะหรือมีเกลียวมีอะไรก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะดูแล้วมันก็อาจจะง่าย แล้วก็เข้าใจได้ง่ายนะครับ ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ท่อนี้ก็ ครึ่งนิ้วนะฮะ ก็ต่อครึ่งนิ้วท่อครึ่งนิ้วนะผมก็ใส่ลูกแก้วเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ใช้น็อต สกรูนะฮะขันเข้าไป ไม่ได้ทากาวอะไรเลยนะฮะขันเข้าไปก็พอให้มันขวาง ของลูกแก้วที่อยู่ในรูนี้ได้นะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวเราเอาไปเขย่าน้ำมันกันนะฮะ ก็เสร็จแล้วแล้วก็ใส่สายสายยางตรงนี้นะฮะ นี่นะครับเอาสายยางมาสวม ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลอง ทดสอบกันเลยกับโอ่งน้ำ เห็นไหมนี่
อืม
จุ่มลงไป นี่นะครับเห็นสายนี้ด้วย ลงมาเดี๋ยวเขย่านะครับ นี่น้ำไหลแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนี่ก็เอาไปเติมน้ำมันได้ ไม่ต้องดูดนะครับ ต่อไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ถูกต้อง
นี่นะครับเพื่อนๆก็มาลองกับน้ำมัน ดีเซลดูนะครับนี่ นี่นะครับหัวจุ่มนะครับ หัวนี่นะครับ นี่นะฮะ นี่ก็นี่ฝั่งนี้เดี๋ยวเรามาลองเขย่าดู ครับว่าจะเป็นยังไงได้ไหม นี่ไหล เข้ามาใกล้ดิ ฟังเสียงลูกแก้วนะครับมันก็จะลอย อืมน้ำ น้ำเอ่อ มันก็จะไหลลงถังนี่นะฮะในความแรง ก็แรงใช้ได้อยู่นะครับเพื่อนๆนี่ นี่นะ นี่ เห็นไหมเห็นน้ำไหมไฟ
เห็น
น้ำก็ไหล ก็ทิ้งไว้นะฮะก็ไปทำงานที่อื่นได้ นะครับ มีเสียงลูกแก้วดังนะครับกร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  นี่ครับ เสียงลูกแก้วดัง นะครับ ก็ไหล